จัดอันดับ ห้า ราศีมีโชค วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ พร้อมกับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงที่จะช่วยเสริมให้ดวงชะตาของคุณนั้นมีโชคมีลาภเพิ่มมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ หมอแมนพลังเลขอยู่กับผมหมอแมนนะครับ ก็พบกันเป็นประจำในรอบนี้จัดอันดับ ห้า ราศีนะครับ วันนี้จัดมา ห้า อันดับนะ แต่บอกไว้นิดนึงว่ายังมีอีกหลายราศีที่อยากจะพูดถึง เพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคแต่มีข้อแม้อะไรบางอย่างนะครับ เช่นข้อแม้ด้วยการต้องเป็นทุกขลาภหรือว่าโชคจากการที่เสียหายหรือชำรุดจากข้าวของของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีหลายราศีนะครับ ก็ต้องบอกว่าในรอบนี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายราศีมาแล้วก็ส่งผลส่งอิทธิพลจริงๆแล้วแทบจะครบทุกราศีเลยนะครับ ส่งผลอิทธิพลทุกราศีเลย แต่ว่าในเรื่องของโชคลาภเนี่ยจะมีสิ่งที่ต้องพูดถึงกันนะครับ ก่อนอื่นใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ฝากไว้กดติดตามในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ Facebook ชื่อว่า The Magiccode นะครับ ชื่อเดียวช่องช่อง YouTube นี้เลย แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแบ่งปันตัวเลขกันนะครับนะแอดไลน์ ไอ ดี ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เข้าไปกันเยอะๆนะครับนะหมอแมนมีเลขมาฝากทุกวันเลยนะครับ เอาละครับ เข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ วันนี้จัดอันดับ ห้า ราศีมีโชคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงก่อนนะ เดี๋ยวจะแบบน้อยอกน้อยใจนะครับ บอกกันเลยก็ได้นะครับว่า ราศีที่อยู่ในเกณฑ์ที่ จริงๆแล้วก็มีโชคนะ อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีโชค แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะ แล้วมันก็อาจจะมีข้อแม้หลายประการนะครับ หมอแมนดูแล้วเห็นว่ามีสี่ราศีนะครับ ที่จะขอพูดถึงก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ สี่ราศีที่ว่านั้นก็คือ ราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมังกรนะครับ คือสี่ราศีนี้ต้องบอกนะครับ มีนพฤษภพิจิกมังกรนะครับ สี่ราศีเนี้ยดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขามาโยกกันพอดีเลยนะครับ ศุกร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินสดเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ เวลามันโยกกับดาวเสาร์แล้วมันก็เหมือนกับแบบว่ามันมีเกณฑ์ที่ทั้งได้ทรัพย์แล้วก็เสียทรัพย์นะถามว่าทำไมต้องมีเกณฑ์ถึงได้ทรัพย์ด้วยเพราะว่าเขาตรีโกณกับพระอังคารเป็นคู่มิตรด้วยนะครับ ก็เลยมีเกณฑ์ได้ทรัพย์เหมือนกัน แต่ว่ามีเกณฑ์ได้ไม่มาก เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยพระอังคารก็ถอยหลังอยู่นะครับ ในวันนั้นเนี่ยสลากออกเป็นวันพุธดาวพระอังคารโคจรตกกาลกินีด้วยนะครับ ถึงแม้จะตกสีในยามนะครับ พิจารณาแล้วนะดูเปอร์เซ็นต์ดูความน่าจะเป็นนะครับ ไอ้จุดที่มันมาทำร้ายทำลายเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่านะครับ แต่ก็ยังแบบเว้นช่องไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ว่า แต่ละคนเนี่ยทำบุญมามากน้อยแค่ไหนนะครับราศีเดียวกันอาจจะมีบุญไม่เท่ากัน วาสนาไม่เท่ากันนะครับ หมอแมนก็ยังเห็นคอมเมนต์ที่มันแบบว่าเอ่อ เหมือนจะไม่เข้าใจอยู่นะครับว่าเนี่ยราศีเนี้ยทายว่าจะได้โชคแต่ทำไมเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆคำถามแบบนี้น่าจะเลิกถามไปได้แล้วนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ต้องรู้แล้วว่าราศี สมมุติว่าราศีทายว่าราศีมีนจะมีโชคไงครับราศีมีนไม่ใช่มีคุณคนเดียวนะครับประเทศนี้นะครับมันมีทั้งหลายคนแล้วก็ต้องมีคนที่ บุญเยอะบุญน้อยนะครับถึงจังหวะเวลาทุกอย่างมันเป็นส่วนประกอบกันหมดนะครับมันไม่ใช่อยู่ที่ดวงดาวอย่างเดียวเพียงแค่ว่าดวงดาวก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะบอกแนวทางได้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นแนวโน้มนะครับก็ขอให้ดูด้วยความสนุกด้วยความบันเทิงนะครับส่วนในสี่ราศีนี้คือมีนพฤษภพิจิกมังกรเนี่ย ได้อิทธิพลของดาวเสาร์เข้ามาพอดาวเสาร์ขยับปุ๊บนะครับ ดาวศุกร์ขยับวันที่สิบสองตามมามันมาโยกสัมพันธ์กันพอดีมันกลายเป็นคู่เสียทรัพย์นะครับแต่ทำไมถึงมีมีเกณฑ์ที่จะเออได้ได้อยู่บ้างนะครับอย่างราศีมีนเนี่ยดาวโชคลาภ ก็คือดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนโชคลาภก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับแต่ว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารก็มาปะทะกันอีกดาวศุกร์ดาวโภคทรัพย์นะครับก็มาปะทะกับดาวเสาร์อีกนะครับกลายเป็นตีรันฟันแทงกัน หลายทางนะครับมันก็เลยกลายว่าเอ๊ะมันน่าจะมีข้อแม้เยอะนะครับเช่นต้องมีความเสียหายก่อน เอ่อเรื่องของเอ่อรถยนต์ยานพาหนะนะครับหรือว่ามีการบาดเจ็บอะไรก่อนมีเรื่องของทุกขลาภอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยพูดได้ไม่เต็มปากนะว่าจะมาจัดอันดับแล้วแบบเฮ้ยมันจะดวงปัง อันนี้เฉพาะเรื่องโชคลาภนะอ่าใครที่ฟังราศีมีนคลิปดวงราศีมีนก็แยกไปฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างราศี มังกรอย่างนี้นะครับมังกรเนี่ยก็โดนดาวเสาร์ทับนะครับ ดาวโชคลาภของราศีมังกรก็คือดาวพระอังคาร อังคารก็โยกกับเสาร์อย่างเงี้ยมันก็ถูกศัตรูมาทำร้ายแล้ววันนั้นเองดาวอังคารก็ตกกาลกินีด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีจุดที่มาบั่นทอนเยอะหน่อยนะครับก็เลยถือว่ามีโชคนะแต่ว่ามีนิดๆหน่อยๆนะไม่ถือไม่ขอจัดอันดับไว้นะครับอย่างราศีพิจิกอย่างนี้นะครับราศีพิจิกเนี่ยดาวโชคลาภก็เป็นดาวพุธนะครับเข้าไปสู่เรือนการเงินก็เหมือนจะดีอยู่กับดาวจันทร์ได้คู่มิตรด้วยแต่ว่า ดาววินาศเนี่ยมาทับลัคนาพอดีสำหรับพิจิกนะครับแล้วก็เป็นดาวศุกร์มาโยกกับดาวเสาร์พอดีเลยนะครับก็เป็นคู่ที่ว่ามันมีเกณฑ์ที่ทำให้มันมันเสียทรัพย์เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่า จะมีโชคอย่างเขานะฮะ มันก็มีอ่ะแต่มันมีไม่เยอะนะครับมันดูแล้วมันมีเกณฑ์ต้องมีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์เสียนะครับอีกราศีหนึ่งก็คือราศีพฤษภนะฮะราศีพฤษภเนี่ยก็คือว่าดาวโชคลาภเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีเนาะก็ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยก็โคจรเนี่ย เป็นเก้าแก่ลัคนาจริงๆก็ถือว่ามีเกณฑ์ได้รับโชคลาภมากขึ้นนะครับแล้วก็ดาวเสาร์ยิ่งโคจรเนี่ยเป็นสู่พระด้วยแล้วก็ตีโกณพระราหูก็ได้คู่มิตรใหญ่ก็ดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะสวยแล้วในเรื่องของโชคลาภเนี่ย มันดันมาติดที่ว่าสลากออกในวันพุธเนี่ยแล้วก็ พอวันพุธปุ๊บดาวพระอังคารโคจรเป็นกาลกินีนะครับ และดาวพระอังคารดันลอยอยู่ในภพโชคลาภของชาวราศีพฤษภซะด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ เกณฑ์ที่บั่นทอนมันก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วตำแหน่งภพปุตตะ ดาวดาวปุตตะ ซึ่งคือดาวพุธเนี่ยก็ไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยปุตตะก็แปลว่าโชคลาภ โชคลาภก็ไปเป็นมรณะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนถูกแบ่งครึ่งนะครับ เกณฑ์ที่จะได้เกณฑ์ที่จะเสียมันแทบจะพอๆกันเลยนะครับ ก็เลยถือว่าเอามาพูดคุยให้ทราบกันดีกว่าว่าสี่ราศีเนี้ยจริงๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกัน แต่ว่านิดหน่อยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอไม่จัดอันดับไว้ดีกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ อันดับที่ห้านะคราวนี้เข้าสู่การจัดอันดับแล้วกันนะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยนะ ราศีนี้ครับ ก็คือราศี กรกฎนะครับ กรกฎนะฮะ กรกฎเนี่ยเอาจริงๆนะครับ เสาเล็งรักนะเสามาเล็งรัก แล้วก็สัมพันธ์กับอังคารเหมือนกัน สัมพันธ์กับศุกร์เหมือนกัน เป็นเรื่องของการเสียทรัพย์เหมือนกันนะครับ แต่จุดที่ต้อง คือขออนุญาตจัดอันดับไว้นะ ถึงแม้จะเป็นอันดับที่ท้ายหน่อยนะครับ ดาวโชคลาภของกรกฎเป็นดาวศุกร์นะฮะ แล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยดันโคจรไปสถิตณตำแหน่งปุตตะ ซึ่งแปลว่าโชคลาภเหมือนกันเรียกว่าโชคลาภไปชนโชคลาภนะฮะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยก็เล็งกับดาวพระราหูเนาะ ซึ่งก็จริงก็หมายถึงโชคลาภด้วยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ดาวโชคลาภเนี่ยถึงจะถูกบั่นทอนบ้าง แต่ก็ยังมีทางไปเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็มากกว่าสี่ราศีที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับ เออ ก็คือมากกว่าไม่ได้เยอะนะ อ่า แต่มากกว่านิดนึง อ่ะ ก็จัดมาสักห้าอันดับนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> นะ ถือว่า ถือว่าโอเคนะ ได้ ได้มีอันดับกับเขานะครับ เคล็ดทำบุญเสริมดวง อ่ะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับเสริมดวงเฮงก็แล้วกัน เคล็ดลับเสริมดวงเฮงของราศีกรกฎเนี่ยนะครับ กรกฎขอให้เน้นในเรื่องของของกินแล้วก็เป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับนะ จะบริจาคก็ได้ตามสถานที่ที่เขาแบบเอออืมไม่มีนะครับ เป็นสถานที่ที่แบบเขาเดือดร้อนอะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดคุณจะทำบุญที่วัดคุณก็เน้นให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับ ทำบุญถวายเพลพระก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำบุญใส่บาตรทุกเช้าอย่างนี้ก็ได้แหละ เบสิกมากๆนะครับสำหรับชาวกรกฎนะฮะ ต่อมาครับอันดับที่สี่นะครับ ได้แก่ ราศีเมษนะฮะ ราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับ คราวนี้เนี่ยโผล่มาแล้วสำหรับราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยบอกว่าหลุดจาก การจัดอันดับไปหลายครั้งนะครับ คราวนี้โผล่มาแล้วว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยคือดาวพุธเนาะแล้ววันนั้นเนี่ยตรงกับวันเออไม่ใช่ดาวพุธพูดผิดดาวพระราหูนะครับ แล้ววันนั้นตรงกับวันพุธนะครับ ดาวพระราหูจรดีนะครับนะถือว่าเป็นสีสีของวันนะครับ แต่ว่าที่ต้องหล่นมาอยู่อันดับที่สี่เพราะว่าในยามที่สลากออกเป็นยามศุกร์และยามศุกร์ดาวพระราหูได้ตกกาลีของยามนะครับ เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าโดนบั่นทอนไปเหมือนกันนะครับ คราวนี้ สิ่งที่ทำให้ ราศีเมษเนี่ย ไม่ค่อยได้อันตรายกับการที่เสาร์กับอังคารปะทะกันเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ถึงลัคนะครับคืออยู่ในตำแหน่งที่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ถึงลัคนานะครับถ้าถึงลัคนาก็ต้องเป็นกลุ่มเป็นโยกเป็นตีโกนนะครับเป็นเล็งอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยอันมันเป็น คือพูดง่ายว่าถ้านับมันเป็นสี่แก่กันนะครับมันถือว่าไม่ถึงลัคนาก็เลยอิทธิพลที่จะมาทำร้ายเนี่ยนะครับก็น้อยหน่อยนะครับ จึงได้ถูกจัดอันดับมาแล้วก็ถึงแม้ว่าพระราหูที่ล้วงทรัพย์อยู่นะครับจะถือว่าเป็นเกณฑ์พระราหูค้นทรัพย์เนี่ย แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพระราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภะนะฮะมาจากเรือนโชคลาภนะครับแล้วพอวันนี้ วันวันที่สิบหกเนี่ยเป็นสีของวันสีก็สอสลารอเรือสระอีเป็นสีนะครับ เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันมันขจัด สิ่งที่ด้อยออกไปค่อนข้างเยอะนะครับเลยจัดอันดับไว้เป็นอันดับที่สี่นะฮะและสำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของราศีเมษนะครับก็ขอให้คุณทำถ้าเป็นการทำบุญเนี่ยก็ทำบุญเกี่ยวกับศพไม่มีญาตินะครับจะเป็นการทำบุญล้างป่าช้าก็ได้ทำบุญด้วยผ้าขาวห่อศพก็ได้นะครับทำบุญลงศพนะครับพูดง่ายว่าเกี่ยวกับความเป็นความตายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่จะสะดวกในเรื่องของการทำบุญบริจาคก็บริจาคเกี่ยวกับสถาบันมะเร็งนะครับแล้วก็สถาบันที่เกี่ยวกับคนป่วยที่เกี่ยวกับสุรานะครับพิษสุราเรื้อรังอะไรพวกนี้นะครับนะก็ลองไปทำดูนะครับ ต่อมาครับอันดับที่สามนะครับอันดับที่สามนี่ชัดเจนเลยนะครับได้แก่ราศี ตุลนะครับ ราศีตุลหรือว่าลัคนาราศีตุลนั่นเองนะครับคือดาวโชคลาภราศีตุลเป็นดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ในวันนั้นน่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคนะครับเทวีโชคนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับหลายครั้งที่ราราศีตุลเนี่ย ดาวอาทิตย์โคจรได้ราชาโชคเมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีคนถูกสลากกันเยอะนะครับแต่แล้วในรอบนี้เนี่ยโคจรเป็นสามแก่ลัคนาก็ถือว่าเป็นเทวีโชคนะครับแล้วก็ไปอยู่กับ ดาวพระเกตนะครับซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะนั้นเคสการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีตุลเนี่ยเน้นเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับแล้วก็สถานที่อะไรที่มันเป็นสีแดงเป็นศาลเจ้าก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นการทำบุญบริจาค ควรจะทำบุญบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการทางสายตานะครับเพราะอาทิตย์นั้นแปลว่าสายตานะครับหรือว่าสถาบันที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ต่อมานะครับอันดับที่สองนะครับ ได้แก่ราศี ราศีกันนะครับ ราศีกันนะครับดาวโชคลาภก็คือดาวจันทร์ปรากฏว่าวันที่สิบหกเนี่ยดาวจันทร์โคจรตำแหน่งที่สี่นะครับก็คือพันธุพันธุก็แปลว่าโชคลาภด้วยแล้วก็อยู่คู่กับดาวพุธนะครับซึ่งดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวประจำตัวของราศีกันนะแล้วก็โชคลาภอยู่ในดาวประจำตัวนี่ถือว่าสวยนะครับแล้วพอเราดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะลงตัวหลายอย่างนะครับดาวจันทร์ไม่คือไม่ไปสัมพันธ์กับกับดาวที่เสียหายนะครับคือดาวโชคลาภมันไม่ได้ถูกทำร้ายอ่ะมันไม่ได้ถูกเบียดเบียนเยอะแสดงว่าก็มีกำลังแล้ววันนั้นวันพุธนะครับดาวจันทร์ทักษาโคจรตกคำว่ามนตรีสวยเลยแล้วก็ในยามศุกร์ที่ออกเนี่ยดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเป็นเดชนะครับโอ้โหก็สวยอีกนะครับนะแต่ว่าทำไมถึงไม่ได้ถึงอันดับหนึ่งล่ะนะเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยขอจัดไว้ในอันดับที่สองแล้วกันเพราะว่า ราศีกันเนี่ยราศีกันเนี่ย ดันมีดาวพระอังคารเนี่ยเล็งลัคนาอยู่นะครับแล้วดาวพระอังคารเนี่ยก็ตกกาลกินีในวันนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีจุดที่มาบั่นทอนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าจุดที่มาบั่นทอนมันไม่ได้มากนักถ้าเทียบกับจุดที่ดาวที่ดีแล้วเนี่ยดาวที่ดีเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับก็จัดอันดับไว้ในอันดับที่สองนะครับและสำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับของชาวราศีกันแล้วก็ราศีกันดาวโชคลาภเป็นดาวจันทร์นะครับซึ่งดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวธาตุดิน แต่เป็นดินที่ชุ่มน้ำหรือว่าในโหราศาสตร์เราก็จะดูดาวจันทร์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับน้ำบริสุทธิ์นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับน้ำทุกอย่างนะครับ คราวนี้ในวันนั้นเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในภพเรือนธาตุไฟนะครับก็คือเรือนราศีธนู ซ้ำยังไปอยู่คู่กับดาวอาทิตย์ด้วยนะครับซึ่งอาทิตย์ก็เป็นดาวธาตุไฟเป็นความร้อนความแรงนะครับแล้วก็อาทิตย์เนี่ยได้เป็นเทวีโชคด้วยในวันนั้น เพราะนั้นชาวราศีกันเคล็ดลับเสริมดวงเฮงนะครับถ้าคุณมีโอกาสถ้าคุณไปทำบุญที่วัดสมมตินะ อยากให้คุณซื้อกระติกน้ำร้อนนะครับหรือว่ากาน้ำร้อนนะครับไปทำบุญเป็นการแก้ดวงแล้วว่าไม่เชิงแก้ดวงหรอกครับก็เป็นการเสริมดวงดีกว่าใช้ว่าใช้คำว่าเสริมดวงนะครับ หรือว่าคุณจะซื้อเป็นกระติกน้ำร้อนเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น cooler น้ำเป็นตู้กดน้ำไปบริจาคนะครับตามสถานที่ต่างๆสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้นะครับสถานสงเคราะห์ที่เกี่ยวกับเด็กก็ได้นะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยเราก็ยังมองถึงในเรื่องเด็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลากหลายการทำบุญแล้วก็บริจาคนะครับสิ่งนี้ลองไปทำดูนะครับนะ แล้วก็คิดว่าจะเสริมดวงโชคลาภของคุณที่เกิดราศีกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาละครับเดินทางเข้ามาสู่อันดับที่หนึ่งนะครับต่อมาเนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะพิจารณาดูแล้วราศีนี้ดูปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ <laughs> ราศีอันดับที่หนึ่งนะครับที่มีเกณฑ์มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้โชคลาภนะครับแล้วก็น่าจะเป็นโชคใหญ่ด้วยนะครับอ่าก็ได้แก่ราศี สิงห์นะครับ ราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์จริงเหมือนม้านอกสายตา นะเหมือนม้านอกสายตาเพราะว่าอะไรเพราะว่าดวงราศีสิงห์เองอ่ะไม่ได้สัมพันธ์กับดาวเสาร์ไม่ได้สัมพันธ์กับพระราหูนะครับดาวที่บ่งบอกที่ว่าคำว่าโชคลาภเนี่ยเขาไม่ได้สัมพันธ์ถึงเลยนะครับแต่ทำไมอ่ะหมอแมนถึงพูดว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นราศีที่มีเกณฑ์ที่จะได้นะมันปลอดภัยนะเพราะว่าอะไรดาวโชคลาภของราศีสิงห์นะครับเป็นดาวเอ่อดาวพุธนะครับ แล้วดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าไปสู่ในตำแหน่งปุตตะนะครับซึ่งปุตตะก็แปลว่าโชคลาภด้วย นะครับปุตตะก็แปลว่าโชคลาภด้วยแล้วคราวนี้พุธเนี่ยไปอยู่คู่กับดาวจันทร์ได้เป็นคู่มิตรด้วยนะครับดาวคู่มิตรแสดงว่าโชคลาภของคุณก็มีโอกาสทั้งจะได้เองมีโอกาสทั้งจะมีคนมาให้มีโอกาสจะได้มาแบบฟุกๆนะครับตรงนี้มันถือว่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วนะครับแล้วก็ดาวที่ตกกาลกินีกาลกินีในวันนั้นคือดาวพระอังคารไปอยู่ในภพมรณะด้วยนะครับกาลกินีเนี่ย ความความหมายแบบดั้งเดิมเลยนะเขาจะทายว่ากาลกินีเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอัปมงคลเป็นสิ่งที่เสียหายเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะในโหราศาสตร์เนี่ยเขาก็จะทายในสิ่งที่แบบเสียเสียหายหรือว่าเสื่อมค่าปรากฏว่าสิ่งที่เสียหายนั้นมันไปอยู่ในภพมรณะนะครับมรณะแปลว่าความความตายความสิ้นสุดแสดงว่าความเสียหายมันได้ตายไปนะครับมันสิ้นสุดไปมันเหมือนกับแบบว่าคนดวงดีอ่ะเออไม่ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้ดวงดีมากแต่ว่าไอ้สิ่งที่ร้ายๆทำอะไรไม่ได้นะครับมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ววันนั้นเนี่ย วันที่สลากออกเนี่ยตรงกับวันพุธ ซึ่งดาวโชคลาภของราศีสิงห์คือดาวพุธน่ะมันก็มีกำลังอยู่แล้วนะครับมีกำลังอยู่แล้วแล้ววันนั้นยามที่ออกเนี่ยเป็นยามศุกร์ ทักษะของดาวพุธตกคำว่ามูละแปลว่าก้อนแปลว่ามรดกแปลว่าบุญเก่านะครับดาวโชคลาภตกคำว่าก้อนน่ะ ก็เลยมีโอกาสเลยนะครับนี่ที่หมอแมนบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้มาแบบเป็นก้อนนะเป็นกอบเป็นกำเลยนะราศีสิงห์อ่ะก็ดูตามดาวตามยามณขณะนั้นวันนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะแกะออกมาได้นะแต่ส่วนคุณจะได้หรือไม่ได้ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่แต้มบุญของคุณด้วยนะครับอยู่ที่ว่าคุณทำดีมาไหมคุณทำบุญไหมคุณมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณทำทานไหมถ้าใครที่ไม่สะดวกใจทำบุญที่วัดคุณก็สามารถที่จะทำทานบริจาคช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ที่ตกยากหรือว่าเจ็บป่วยได้นะครับหลากหลายการสร้างบุญกุศลเนี่ยมันมีให้ทำอยู่มากมายนะครับในรอบตัวของเรานะครับเพราะนั้นแต้มดาวมาแล้วนะครับมาอันดับหนึ่งเลยส่วนแต้มบุญของคุณเนี่ยคุณก็ไปลุ้นกันเองนะอ่าว่าคุณจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับให้สูสีกับแต้มดาวหรือเปล่านะครับหมอแมนก็ขอให้คุณมีโชคก็แล้วกันเนาะสำหรับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงของราศีสิงห์นะครับให้คุณหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับผู้พิการทางการได้ยินนะครับคนหูหนวกก็ได้นะครับหรือว่าเป็นใบ้พูดไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับคือ ดาวดวงนี้ก็คือดาวพุธเป็นดาวโชคลาภของคุณนะครับตรงนี้เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้เคล็ดอะไรนะครับคือทำเสริมโชคลาภเลยนะครับเสริมโชคลาภโดยเฉพาะให้ตรงดาวตรงดวงนะครับถ้าเกิดคุณบอกไม่มีเวลาคุณอยากจะไปทำบุญปล่อยปลาคุณก็ปล่อยปลาสิบเจ็ดตัวนะครับเพราะว่าปลาก็คือสัตว์น้ำดาวพุธเองก็คือดาวธาตุน้ำนะครับกำลังของดาวพุธก็คือสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นนี่คือการทำบุญนะครับหรือว่าการ เคล็ดลับก็จะเสริมดวงเฮงนะครับเสริมดวงเฮง เฉพาะทางในทางโหราศาสตร์นะครับก็ขอให้คุณไปทำก็แล้วกันนะถ้าเกิดใครสะดวกนะครับเอาละครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับการจัดอันดับห้าราศีนะครับแล้วก็อีกสี่ราศีที่บอกกันไว้ว่าก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะถึงแม้จะไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะก็ถือว่ามีเกณฑ์นะครับส่วนราศีอื่นก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็คงต้องเน้นแต้มบุญอย่างเดียวอย่างราศีที่ไม่ได้พูดถึง ราศีนึงก็คือราศีกุมอย่างเงี้ยดาวลาภะซึ่งแปลว่าโชคลาภเนี่ยเป็นวินาศนะครับมันก็ดูแล้วมันไม่เด่นในเรื่องของดาวนะครับอย่างอีกราศีหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงก็คือราศีมิถุน ราศีมิถุนเนี่ยดาวโชคลาภเป็นดาวพระอังคารปรากฏดาวพระอังคารตกกาลกินีแล้วก็ไปโยกกับดาวเสาร์คู่แตกหักด้วยนะครับมันก็เลยดูแล้วไม่เด่นมฤตยูก็ยังอยู่ในภพโชคลาภด้วยนะครับไม่เด่น นะครับอีกราศีหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือราศีธนูนะครับราศีธนูดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ดาวศุกร์โคจรเข้าเป็นวินาศนะครับเป็นวินาศไม่พอยังไปโยกกับดาวเสาร์เป็นคู่เสียทรัพย์อีกนะครับก็เลยดูแล้วเออมันก็ไม่ได้เด่นนะครับสำหรับดาวปุตตะซึ่งแปลว่าโชคลาภเนี่ยก็เป็นดาวพระอังคารปรากฏว่าโคจรได้ตำแหน่งกาลกินีด้วยนะครับนี่ก็คืออีกสามราศีนะ <laughs> ที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเกณฑ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราทราบกันอยู่แล้วว่าแต้มดาวก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแต้มบุญของคุณด้วยนะครับอย่างไรตามหวังว่าทุกท่านทุกราศีจะโชคดีในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบกับหมอแมนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ